สวัสดีครับทุกคน ตาตั้มทีวีวันนี้จะมาชวนเพื่อนๆ พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่อง Mini Tripod นะครับ หรือว่า จะว่ามันเป็นขาตั้งกล้องก็ได้ แต่ในความเป็นจริงคือมันสามารถใช้อะไรได้หลากหลายมาก แล้วก็จุดประสงค์ของ เจ้า Mini Tripod ตัวเนี้ย ผมเอามาใช้กับ กล้อง mirrorless นะครับ ซึ่งมีน้ำหนักพอประมาณเลย เดี๋ยวเราจะมาดูในรายละเอียดกันนะครับ ตอนนี้ที่เพื่อนๆเห็นตรงหน้าเนี่ยมีสองตัว ตัวฝั่งด้านซ้ายตัวนี้นะครับที่ผมชี้อยู่ เป็น Manfrotto นะ ซึ่งตัวนี้ผมซื้อมา โอ้โห อาจจะร่วมๆเกือบๆสิบปีได้แล้วนะ คือมันมีอายุนานมาก ผมซื้อมาใช้ อตอนนั้นใช้กับพวกกล้อง compact นะครับ เอามาตั้งแบบง่ายๆ ซึ่งถามว่าด้วยความสูงของมันแค่นี้ไม่สามารถจะปรับเพิ่มหรือลดความสูงอะไรได้เนี่ย ผมเอามาใช้งานอะไร ผมใช้ทั่วๆไปนะครับ ก็คือเอามาตั้งบนโต๊ะทำงานหรือว่าโต๊ะคอมนี่แหละ เวลาไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์สดหรือว่าอยากจะทำ คลิปต่างๆนะครับ ผมสามารถจะเอา กล้องติดบนนี้ได้นะครับ แล้วก็บันทึกคลิปไปด้วยนะครับ ซึ่งมันไม่ต้องการความสูงที่มากนักนะ และมันจะสามารถปรับได้โดยตรงนี้จะมีปุ่มอยู่นะครับ ปุ่มเนี้ย เพื่อนๆก็แค่กดกดค้างไว้นะ ตัว ball head เนี่ยมันก็จะปลดล็อก ข้างในเนี่ยตรงเนี้ยมันจะเหมือนมี ฟังก์ชันในการยึดจับกับตัวหัวบอลตรงนี้นะครับ ซึ่งเนี่ยมันก็จะล็อกอยู่ แต่ต้องบอกว่ามันก็จะล็อกอยู่ในระดับหนึ่งนะ เราไม่ต้องมาไขหมุนเพื่อเพิ่มความแน่น เพียงแค่เรากดตรงนี้มันก็จะปลดนะครับ ปลดล็อก พอเราปลดล็อกปุ๊บเราก็จะสามารถขยับหัวบอลนี้ได้อย่างอิสระนะครับ ถ้าผมต้องการไว้ตำแหน่งไหน ผมก็แค่ปล่อยมันแค่นี้มันก็จะยึดอยู่ละเนี่ย ตอนนี้มันก็จะไม่ล้มนะครับ นี่ก็คือฟังก์ชันการใช้งานของเจ้า Manfrotto นะครับ ตัวเดิมซึ่งผมใช้มาร่วมๆสิบปีแล้วตัวนี้นะ มาดูฝั่งด้านขวา ตัวนี้ไม่ได้เป็น mini tripod ที่ออกมาใหม่ล่าสุดนะ มันออกมาได้ระยะหนึ่งแล้วก็นานพอสมควรแหละ แต่ด้วยฟังก์ชันอะไรหลายๆอย่างที่บอกเลยว่าถึงแม้ว่ามันจะเป็น tripod ตัวเตี้ยๆนะ แต่ความน่าใช้นั้น บอกเลยว่าสุดๆไปเลยนะครับ และสนนราคาถ้าเทียบกันนะ ในตอนที่สองตัวนี้ออกใหม่ๆเนี่ยแพงกว่าเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ วัสดุประกอบก็ดีด้วย เป็นโลหะทั้งชิ้นนะครับ อาจจะมีบางส่วนเป็นพลาสติกบ้างนะครับ แต่โดยรวมแล้วโครงสร้างหลักเนี่ยจะเป็นโลหะหมดเลยนะครับ ตัวนี้เวลาผมจะปรับตำแหน่งนะ อย่างเมื่อกี้เนี่ยผมเอามาติดไฟ แอล อี ดี แบบนี้นะครับ ผมก็ หมุนเป็นสกรูเซนหนึ่งส่วนสี่นิ้วนะครับ เหมือนกันมาตรฐานนะเป็นสกรูมาตรฐานที่ติดเหมือนใต้ กล้อง ดิจิตอลอะไรพวกอย่างเงี้ยนะครับหรือแม้แต่สกรูมาตรฐานของพวกไฟ แอล อี ดี ก็จะเป็นสกรูขนาดเดียวกันสามารถจะเอามาติดยึดติดนี้ได้เลยแต่ความแตกต่างคือตัวนี้ผมจะต้องบิดตรงนี้นะครับ จะมีจุดให้เราบิดคลาย เมื่อเราบิดคลายออกเนี่ย เราก็จะสามารถหมุนตัว ball head ได้เป็นแบบเดียวกันเลย และเมื่อเราได้ตำแหน่งที่ต้องการสมมุติว่าผมต้องการให้ไฟอยู่ตำแหน่งนี้ผมก็บิดล็อกนะครับก็เป็นมาตรฐานเหมือนเราใช้ขาตั้งกล้องทั่วๆไปนะครับแม้ว่าจะเป็นตัวมินิแต่ก็ใช้ระบบการทำงานเดียวกันนะครับมี ball head เหมือนกันเลยกับตัวนี้นะครับแต่ว่าอาจจะยุ่งยากนิดนึงเพราะว่าไม่ได้ใช้แบบปุ่มกด ถามว่า ข้อแตกต่างของสองตัวนี้คืออะไร ข้อแตกต่างก็คือความแน่นนะครับแบบที่ใช้บิดหมุน แบบนี้นะครับของทาง ULANZI เนี่ยค่อนข้างจะแข็งแรงกว่านะครับ และก็ ฟังก์ชันเสริม ที่แตกต่างกันเจ้าตัวนี้ฟังก์ชันทั้งหมดมันมีเท่าที่ผมได้บอกไปเมื่อกี้นี้เลยนะ ส่วนทางตัวฝั่งขวาของ ULANZI เนี่ยอ่ะเดี๋ยวให้ดูจากภายนอกก่อนนะครับ มาดูฝั่งด้านนี้อ่าจะเห็นตรงนี้นะครับ เป็นเหมือนช่องเป็นโคชูนะ ก็คือสามารถมาเสียบอุปกรณ์เสริมได้นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกไฟก็ได้นะสมมุติว่าเพื่อนๆเอากล้องติดด้านบนด้านข้างเนี่ยจะติดเป็นไฟ แอล อี ดี ขนาดเล็กๆอีกอันก็ได้นะครับด้านข้างเนี่ยหรือจะติดเป็นพวก ไมค์ไวเลสก็ได้นะครับก็คือจะมีโคชูตรงนี้ให้เสียบอุปกรณ์เสริมใดๆแล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะเอาไป adapt ใช้กับอะไรนะครับ และก็จะเห็นว่ามุมกดตรงนี้เขาทำเว้ามาเห็นไหมเหมือนกับตัวพวกขาตั้งกล้องโปรเลยนะก็คือตรงเนี้ย เพื่อนๆสามารถจะหัก ผมทำให้ดูนะ ปรับตำแหน่งเนี่ยลงมาจนสุดอย่างนี้ได้แล้วก็ล็อก จะเห็นว่านี่มันขนานพื้นเลยนะ มันจะไม่ติดขอบถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตดูถ้าเป็น Manfrotto เนี่ยมันจะไม่ได้เว้าตรงนี้ลงมา เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเปรียบเทียบ อ่ะเดี๋ยวอันนี้ผิด ขออภัย เมื่อมันไม่ได้เว้านะครับมันก็จะไม่สามารถจะพับลงมาให้อยู่ในตำแหน่งแบบนี้ได้เนี่ยจะเห็นว่าเนี่ยผมพับสุดได้แค่นี้เองซึ่งผิดกับตัวนี้ที่เขาเว้าไอ้ตรงช่องตรงนี้มานะเพื่อนๆสามารถจะพับลงมาจนสุดแบบนี้ คือขนานพื้นได้เลยนะครับนี่อันนี้คือข้อดีอย่างหนึ่งที่เห็นนะ และก็ ผมปรับกลับให้ดูก่อน นี่นะครับ นอกเหนือจากเรื่องการปรับมุมองศาที่ได้สุดกว่าแล้วก็การยึดของ ball head ที่ค่อนข้างจะแน่นกว่านะครับเพราะว่านี่เราขันด้วยมือส่วนตัวนี้มันจะใช้ฟังก์ชันภายในตัว mini tripod เอานะซึ่งก็จะอยู่ได้ในระดับหนึ่งนะครับที่การล็อกตำแหน่งเนี่ย ตัวข้างบนนะเราสามารถถอดออกได้เป็นอาคาสวิตช์นะครับ นี่ถอดแยกออกมาเลยซึ่งจริงๆเนี่ยเราสามารถจะเอากล้องติดไปบนนี้เลยก็ได้นะครับก็จะมีแผ่นเพลทอันนี้มาให้นะครับในเซ็ตพร้อมด้วย ตัวประแจหกเหลี่ยมตัวนี้นะครับที่ให้มาด้วย ซึ่งเราก็สามารถไขหรือเพื่อนๆจะใช้เป็นเหรียญบาทก็ได้นะไขตรงนี้เพื่อที่จะเอามาเปลี่ยนนะครับเป็นเพลทสำหรับ ติดกล้องหรืออุปกรณ์อื่นๆอะไรก็ได้นะครับบนนี้แล้วก็จะมีบริเวณนี้เป็นน็อบหมุนนะ เพื่อที่จะเอาไว้ล็อกนะครับ แบบนี้ล็อกเพลทนะให้ยึดติด นะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับฟังก์ชันของเจ้า ULANZI ตัวนี้ที่อยากจะนำเสนอก็คือ ตัวขาเนี่ย ผมขอเลื่อนเอาแมนฟอโต้ไปก่อนนะอ่าให้เพื่อนๆดูชัดๆนะครับ ตัวขาตั้งเนี่ยสามารถยืดได้นะ ดูนะครับแค่ดึงออกมาเนี่ย ก็ยืดได้แล้ว และนี่ล็อกเลยนะล็อกแล้วนะครับอ่าผมวางให้ดูเลยนี่ อาจจะเห็นชัดไหมเอ่ย เดี๋ยวผมเลื่อนกล้องมาให้ดู นี่นะครับ จะเห็นว่าเนี่ยมันล็อกละขา มันจะล็อกอัตโนมัติเลยนะแค่เพื่อนๆยืดออกมาเป็นการเพิ่มความสูงนะครับ และเวลาเก็บนะครับ เวลาเก็บก็เพียงแค่บีบบริเวณตรงนี้นะตรงกลางท่อนของขาแต่ละด้านนะครับ จะมีที่ให้เราบีบแบบนี้เป็นสวิตช์นะครับแล้วเราก็เอามือดันนะครับดันตัวขาเนี่ยเข้าไปแบบนี้ แต่ถ้าอยู่แบบนี้น้ำหนักมันกดมันก็จะไม่ยืดออกมาโดยปกติแล้วตรงนี้เราจะ หุบลงไปไม่ได้เพราะมันติดสลักล็อก เพื่อนๆก็แค่บีบ แล้วก็ดันกลับเข้าไปนะครับทั้งสามด้านทำเหมือนกัน ง่ายมาก แค่นี้ก็กลับมาอยู่ในสถานะ เป็นขาตั้งกล้องแบบนี้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเห็นว่า มันสามารถปรับเพิ่มความสูงก็ได้นะอีกนิดนึง เท่านั้นไม่พอนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะได้กล้องที่ถ่ายในมุมระนาบสมมติว่าติดตรงนี้เป็นกล้องนะที่ไม่ใช่เป็นไฟ เพื่อนๆสามารถจะ ใช้สวิตช์ตรงนี้นะ ดึงลงมานะครับแล้ว หักขึ้น ทั้งสามด้านนะครับดึงแล้วหักขึ้นตรงนี้จะมีสวิตช์นะ ให้เอานิ้วโป้งนะครับแปะไว้แล้วดึงลงกดลงมาอย่างนี้นะครับแล้วหักขึ้น ขาตั้งกล้องเพื่อนๆก็จะ แบนราบไปกับพื้นแบบนี้เลยเดี๋ยวผมกดมุมกล้องให้ดูชัดๆเป็นลักษณะนี้นะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่า ในงานบางประเภทนะหรือว่าเพื่อนๆที่ต้องการจะใช้กล้องถ่ายในมุมต่ำ ตัวนี้ถือว่ามีประโยชน์มากเลยเพราะว่าตัวเก่าเนี่ยที่เป็น Manfrotto เนี่ยของผมมุมปรับไม่ได้แล้วนี่คือต่ำสุด ก็ยังสูงกว่าอยู่พอประมาณเลยนะถ้าเทียบความสูงกันแล้วอะนะ ซึ่งตรงนี้ผมบอกเลยว่านี่เป็นจุดประสงค์อย่างหนึ่งที่ผมชอบเจ้า ULANZI ตัวนี้มากคือสามารถถ่ายมุมที่เรียกว่าเป็น แทบจะระนาบขนานกับพื้นนะครับแบบต่ำๆเลยแบบนี้ได้นะครับซึ่งเป็นอะไรที่เหมาะมาก ตอนนี้ผม ถอด plate ออกจากตัวขาตั้งแล้วก็นำไป ติดตั้งไว้ที่ตัวกล้อง mirrorless ของผมนะครับตัวนี้เป็น Nikon ซี หกสิบสอง นะนี่ผมถอดตัว plate เอามาใส่เรียบร้อยแล้ว ตัวน้ำหนักตัว body นะครับรวมกับเลนส์นะครับเลนส์ตัวนี้จะเป็น ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบ เอฟ สองจุดแปด นะเป็นของ Nikon เลยนะครับน้ำหนักรวมโดยประมาณจะอยู่ที่ประมาณกิโลครึ่งนะครับผมเพียงแค่นำเจ้าตัว plate นะที่เป็น Arca Swiss นะครับวางลงแล้วเราก็ บิดล็อกนะ หลังจากล็อกแล้วก็จะอยู่เป็นสภาพแบบนี้เดี๋ยวผมถอยกล้องมาให้ดูชัดๆนะครับจะเป็นแบบนี้เลยผมหมุนให้ดูด้วย นี่นะครับ กล้องก็จะอยู่แบบนี้ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้มันอาจจะไม่ตรงนะผมยังไม่ได้ดูระดับน้ำไม่ได้วัดนะว่ามันกล้องเอียงหรือเปล่านะครับ ก็คือน้ำหนักกล้องก็คือจะอยู่ได้แบบนี้เลยนะครับ จะให้สังเกตนะครับ ถ้าผมสมมติว่าผมเอานิ้วนะดันกล้อง นี่ดันจนยกเลยนะ นี่ ดันกล้องจนยกเลย นะครับ จะเห็นว่า ตัวขาตั้งกล้องนี้เอาอยู่นะ อ่าเดี๋ยวผมจะลองปรับ ปรับระดับนะครับให้อยู่ในตำแหน่งปกตินะครับที่ตัวขาตั้งกล้องนี้ทำได้อ่ะเดี๋ยวขอ ตั้งให้กล้องมันตรงด้วยนิดนึงแล้วกัน อ่ะจะเป็นประมาณนี้นะครับ ผมถอยกล้องหน่อยอ่ะเพื่อนๆก็จะเห็นว่าดูจากด้านข้างนะ ตัวกล้องก็จะอยู่ประมาณนี้ผมเลือกจะให้ขาข้างหนึ่งยื่นมาข้างหน้าเป็นทิศทางเดียวกับตัวเลนส์นะครับเพื่อที่จะให้มันรับน้ำหนักเพื่อไม่ให้ ตัวกล้องล้มจะเห็นว่าเนี่ยมันรับน้ำหนักได้นะเนี่ยผมสามารถดันได้เลยเนี่ย กล้องก็ไม่พลิกไม่ล้มนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นได้เลยว่ามันค่อนข้างจะแข็งแรงทีเดียวนะครับ ทีนี้มาลองเปรียบเทียบกันดูกับเจ้าตัว Manfrotto ว่าจะเป็นยังไงอ่ะมาลองดูกันเกลียวเซนหนึ่งส่วนสี่นะ ที่จะติด attach ไปตัวใต้กล้องก็ใช้วิธีการหมุน ปกติเลยแบบนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมหมุนนี้แล้วกันหมุนไม่ถนัด อ่ะ มันก็จะเป็น เกลียวมาตรฐานนะนะที่ใช้ในการติดตั้งกับพวกขาตั้งต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมขันให้แน่นนิดนึงเนื่องจากว่าตรงนี้มันไม่มีตัวล็อกนะเราใช้การหมุนอย่างนี้อย่างเดียวนะครับในการยึดก็ต้องหมุนให้แน่นที่สุดอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันแน่นมากเดี๋ยวจะมีความเสียหายแล้วผมต้องปรับหัวบอลโดยการกดสวิตช์นะครับที่เป็นปุ่มบริเวณนี้นะ กดแล้วก็ เลือกให้ตำแหน่งของขาข้างหนึ่งเนี่ยมาอยู่ในตำแหน่งบริเวณ ชี้ไปที่ทางเดียวกันกับหน้าเลนส์นะครับอ่านี่ก็คือตำแหน่ง เดี๋ยวนะไม่ตรง โอเคอ่าหัวบอลที่ได้ก็จะอยู่เป็นลักษณะนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมถอยกล้องมาให้เพื่อนๆเห็นชัดๆจะเป็นลักษณะนี้ จะเห็นว่า กล้องหักแล้ว นี่ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วก็ขันแน่นแล้วนะ อ่ะเดี๋ยวลองใหม่ ซึ่งตรงนี้มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการขันตรงก้นถูกไหมเพราะว่ามันเป็นเรื่องของสวิตช์นะครับที่ผมปุ่มที่กดตรงนี้ในการล็อกตัวหัวบอลซึ่งบอกเลยว่าน้ำหนักกล้องกับเลนส์หนึ่งกิโลครึ่ง ขาตัวนี้เอาไม่อยู่ครับ มันหักลงมาเลยแบบนี้ ก็คือพูดง่ายๆว่ามันใช้ไม่ได้นั่นเองกับเจ้าตัว Manfrotto ตัวนี้นะไม่สามารถรับน้ำหนักกล้องที่ มี body หนักเป็นกิโลแบบนี้ได้นะครับเนี่ยเอาไม่อยู่เลยตัวนี้ถึงมันจะล็อกแล้วก็เอาไม่อยู่นะครับ ก็นี่ก็เป็นเหตุผลหลักๆเลยที่ทำให้ผม ตัดสินใจนะครับ ซื้อเจ้าตัว ULANZI นะที่เป็น mini tripod เอามาใช้นะครับเพราะว่าตัวล็อกนั้นแน่นจริงๆ คือใช้งานได้มากกว่าแค่การเอามายึดกับตัวไฟ แอล อี ดี ทั่วๆไปนะครับผมสามารถเอามาใช้กับตัว กล้อง mirrorless ที่มีน้ำหนักมากๆพร้อมด้วยเลนส์อย่างเลนส์ kit ตัวนี้ซึ่งน้ำหนักค่อนข้างจะ หนักเลยกิโลครึ่งนี่หนักเลยแต่ตัวนี้เอาอยู่นะครับอันนี้ก็เลยอยากจะมาแนะนำเพื่อนๆนะแล้วแถมน้ำหนักตัวก็เบาพกพาก็ง่ายนะครับเนี่ยจะเห็นว่า พอพับเก็บขาแล้วเหลือแค่นี้เองอ่ะเนี่ยยาวแค่ประมาณนี้เนี่ยฝ่ามือนึงดูฝ่ามือเดียวโอ้โห เล็กนิดเดียวใส่กระเป๋าพกพาได้เลยนะครับ mini tripod นะของ ULANZI นะครับรุ่น เอ็ม ที ยี่สิบสอง นะตัวนี้ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ สามารถกดตามลิงก์ใน description นะครับ ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
Think about forever, got a crush, crush, crush on you. I just wanna be your only crush, crush, crush on you.
ฝากกดติดตาม กดไลค์ และกด subscribe ช่อง ตาตั้มทีวี ด้วยนะครับ
Tell you now.
รักน้อยน้อยที่รักนานนาน
Crush on you.